สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการเล่นสีไล่สีด้วยโปรแกรม Adobe Flash Professional CS6 นะคะ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมามันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เลือก Action Script สามจุดศูนย์ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ และทีนี้เราก็จะมาวาดภาพ เราก็เลือกสี่เหลี่ยมใช่ไหม แล้วก็วาดเลย และทีนี้เราจะทำการใส่สี เราก็เลือก Paint Bucket Tool แล้วเราก็เลือกใส่สีที่ต้องการ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก Selection Tool เพื่อทำการไล่ระดับสี แล้วทีนี้เราก็มาคลิกที่วัตถุ เลือก Color แล้วก็เลือก Linear Gradient แล้วทีนี้เราก็เลือกสีที่ต้องการ อันนี้ก็มาสีนี้ นี้แล้วก็ลากมาตรงนี้ ถ้าทำถ้าจะเพิ่มสีแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ให้มันขึ้นเครื่องหมายบวก แล้วเราก็กด แล้วเราก็เลือกสี ถ้าเราจะให้มันไล่ระดับจากข้างบนลงข้างล่าง เราก็เลือก Paint Bucket Tool เหมือนเดิม แต่ทีนี้เราก็ลากลง แล้วก็คลิกทีนึงมันก็จะทำให้สีกลมกลืนมากกว่าเดิม ลากไปนี้ก็ได้ หรือจะลากอย่างที่เราต้องการ วันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ